สวัสดีนะคะ YouTube นะคะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC น้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะ FC นะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ FC นะคะ มื้อนี้ก็มานั่งคุยคือเก่านะคะ มื้อนี้มีความสุขค่ะนะคะ ชื่นใจ ชื่นใจ แล้วก็มีความสุขในใจเนาะนะคะ ภารกิจของน้องก็ผ่านไปแล้วนะคะ มื้อนี้เนาะนะคะ FC ก็ช่วยกันเชียร์น้องหล่านะคะ เข้าห้องอัดนะคะ ใส่เพลงเมื่อวานนี้นะคะ 6 ชั่วโมงเต็มๆ ค่ะ FC นะคะ เข้าไปตั้งแต่ 4 โมงแลงนะคะ ออกมา 4 ทุ่มนะคะ 6 ชั่วโมงนะคะ 6 ชั่วโมงเต็มๆ เลยนะคะ น้องหล่าใส่เพลงลำละครวอนแฟนนะคะ พอใส่เพลงแล้วนะคะ อีก 3-4 มื้อเด้อค่ะ FC นะคะ อาจารย์เพิ่นว่าค่ะที่แล้ว ที่แล้วแล้วที่นี่ก็มีการถ่าย MV นะคะ พอถ่าย MV แล้วนะคะ ที่นี่ก็มีการแบบว่าสิออกมื้อไหนมื้อไหนก็ว่ากันเนาะนะคะ ตอนนี้น้องหล่านะคะ แม่ตุ๊ก็ไปส่งน้องหล่าตอนนี้นะคะ น้องหล่าก็ขึ้นเครื่องแล้วเนาะนะคะ เครื่องก็กำลังสิออกแล้ว น่าสิออกแล้วปานนี้เนาะนะคะ น้องหล่าขึ้นเครื่องบ่าย 3 นะคะ ประมาณนู้นเนาะ <coughs> น้องหล่าก็เดินทางกลับสะหวันนะเขตเด้อค่ะ FC นะคะ เห็นน้องหล่าบอกว่านะคะ เดี๋ยวก็จะต้องมีอีกหลายๆ งานนะคะ มีข่าวดีอีกหลายๆ งาน ว่าจะนี่น้องว่าเนาะนะคะ ที่มาทำงานในเมืองไทยนี่แหละนะคะ มาเมืองไทยนี่แหละ อีกหลายๆ งานว่าจะนี่ เดี๋ยวก็มีข่าวดีนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ว่าจะนี่ ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ที่บ่ทิ้งน้องหล่าว่าจะนี่ น้องก็เว้าเนาะนะคะ เป็นตาน่าฮักอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้น้องก็เมื่อยค่ะนะคะ เมื่อยหลาย แทบเป็นลมเลยล่ะเมื่อคืนนี้นะคะ แทบเป็นลมเลยเห็นบางสันเนาะนะคะ เมื่อยแล้วนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ ก่อนที่ขึ้นเครื่องก็เดินทางนะคะ จากสะหวันนะเขตมาพักโรงแรม ก็บ่ค่อยได้หลับได้นอนเนาะนะคะ FC นะคะ แล้วเราต้องเดินทางมาใส่เสียงอีกนะคะ นะคะ พอมาถึงสนามบินนะคะ ลุงเต้นะคะ อาจารย์ออมนะคะ แม่ตุ๊นะคะ ณเดชน์รถตู้เพิ่นก็มาฮับนะ เพิ่นดูแลดีๆ นะคะ แล้วก็มีภาพ 70 ไร่นำนะคะ <laughs> พ่อฮักน้องหล่านะคะ มาประจำนะคะ น่าฮักค่ะนะคะ มาดูแลน้องตลอดเลย บ่ยอมไปเลย สุดยอดเลยนะคะ บางคนก็สิว่ามา พอมาแล้วเนาะ เอาของมาให้แล้ว เอาของมาให้กินแล้ว หยังแล้วเนาะ นะคะ ก็เอาให้ช่วยค่ารถน้องมานะคะ เพิ่นก็ โอ้ย สุดยอดนะคะ แล้วเพิ่นก็อยู่เลยค่ะนะคะ เพิ่นก็บ่กลับ เพิ่นก็อยู่กับลุงเต้นั่นแหละนะคะ ช่วยน้องจนแล้วนะคะ ส่งน้องจนกลับนะคะ เมื่อคืนนี้เนาะ สุดยอดเลยค่ะนะคะ พี่พลอยก็มีความสุขกับ FC นะคะ มีความสุขกับพ่อฮักแม่ฮักน้องหล่า FC น้องหล่านะคะ ที่ว่าดูแลน้อง สนับสนุนน้องนะคะ เมื่อคืนนี้พี่พลอยเห็นแล้ว เข้าไปในช่องแม่ตุ๊ยังหลาย ช่องลุงเต้ไลฟ์ก็ยังหลายนะคะ พ่อฮักแม่ฮักน้องหล่าบ่ไปไสเลยค่ะนะคะ อยู่นี่ล่ะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยนะคะ FC เป็นคนบอกมาเองนะ นี่นะ ถ้าพี่พลอยบ่เป็นคนที่ว่า ถ้าให้พี่พลอยฮู้เอง พี่พลอยบ่อยากฮู้ ถึงจะฮู้พี่พลอยก็บ่อยากฮู้นะคะ FC ก็มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ เขาบอก เอ๊ะ พี่คนนั้นน่ะนะคะ อ้าว แต่ว่าบ่ขอเอ่ยชื่อเด้อนะคะ ผมเห็นเขาไปอยู่ในช่องโน้นครับนะคะ ไปอยู่ในช่องทางฝั่งทางพุ้นน่ะ ว่าซั่นเด้ ไปอยู่ในช่องโน้น เห็นจะไปช่วยกันขายบงขายบัตรอีหยังก็บ่จัก พลอยก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ พลอยก็ถามว่าไผเนาะ โอ้ นะคะ อ๋อ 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 ก็เลยว่าคำนี้เนาะ พี่พลอยก็บ่เห็นนะคะ พี่พลอยก็บ่เห็น แต่ว่า FC บอกนะคะว่า โอ้ย พลอยก็เลยงง ก็เลยเป็นงงนะ เอ๊ะ ตกลงบอกว่าเชียร์น้องนะคะ ที่อยู่กับน้องนี่แหละ เชียร์น้องมาแต่โดนแล้ว แต่ว่า เอ้า คือไปอยู่ทางพุ้น คือไปอยู่ทางพุ้น ก็เลยงงน่ะนะ คือก็เลยที่บ่เฮ็ดโตเป็นกลาง มันก็บ่แม่นค่ะนะคะ เฮ็ดโตเป็นกลาง นั่งเรือสองแคม ว่าซั่นเด้นะคะ <laughs> ก็ว่านั่งเรือสองแคม เออ บ่ถืกค่ะนะคะ แบบนี้บ่ถืก แบบนี้เขาเอิ้นนะคะ <laughs> FC ก็เลยบอก โอ้ย อย่าไปว่าเขาแฮง ว่าซั่นเด้ FC เขาก็บอกว่า ให้เบิ่งเขาเองเด้อ เขาบ่เว้าหรอก ถ้าเว้าแล้วมันสิแฮงไป เขาว่าจั่งซี้เนาะ เขาก็เบิ่ง เขาเบิ่งอยู่นะคะ เขาเบิ่งอยู่ เอ้า คือไปอยู่กับทางพุ้น แต่ทางพุ้นก็บ่ได้ว่าค่ะนะคะ ทางพุ้นเขาก็บ่ได้มาเชียร์เฮา เขาก็บ่เคยมาเอ่ยถึงเฮานะคะ เขาก็เชียร์ของเขาไปนะคะ แต่ว่าไอ้คนของเฮานะคะ คนของเฮาไปเชียร์เขา แล้วพอจักหน่อยนี่ก็กลับมาหาน้องคือเก่าค่ะนะคะ กลับมาเนี่ยแล่นไปแล่นมา แล่นไปแล่นมาค่ะนะคะ FC ก็เลยบอกว่า เออ บ่จักว่าเขามาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่มาโดนๆ บางเทื่อเขาก็บ่ได้เข้ามาเด้อค่ะนะคะ บางเทื่อเขาก็หายไปนะคะ แล้วบางเทื่อเขาก็เข้ามานะคะ คนคนนี้เบิ่งมาโดนแล้วนะคะ ก็เบิ่งกันมาอยู่นี่แหละนะคะ FC ก็บอกเบิ่งมันโดนแล้ว แต่ก็อย่าไปว่าเขา อย่าไปเอ่ยชื่อเขา อย่าไปว่าเขา ว่าซั่นเด้นะคะ เอาตี้ ก็เลยคำนี้เนาะ อ๋อ นะคะ ก็เลยเป็นจั่งซี้เองนะคะ แล้วพี่พลอยก็เลยเริ่มสังเกตนะคะ พี่พลอยก็สังเกตกันนะคะ พี่พลอยก็ทักทายค่ะนะคะ ทักทายปกตินี่แหละนะคะ นะคะ ที่พี่พลอยเคยคิดอีหยังไว้อยู่ในใจนะ มันแม่นอีหลีนะคะ พี่พลอยเคยคิดอีหยังไว้อยู่ในใจเฮาเนี่ย ในใจเฮาเนี่ย เออ มันแม่นอีหลี บ่ผิดค่ะนะคะ เพราะพี่พลอยเป็นคนที่ว่าเบิ่งคนบ่ผิด เบิ่งคนบ่ผิด สังเกตคนนี่จะบ่ค่อยผิดนะคะ แต่บ่ปากดอกนะคะ บางเทื่อ FC มาเว้าให้ฟัง อ๋อ อะหยังอันนั้นประมาณนี้เนาะนะคะ อ๋อ คำว่าอ๋อเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็บ่ว่ากันดอกนะคะ รักไผชอบไผก็บ่ได้ว่าค่ะนะคะ รักไผชอบไผก็บ่ว่า แต่ขออย่างเดียว อย่าเป็นนกสองหัวเท่านั้นนะคะ อย่าเป็นนกสองหัวเท่านั้น เอาอีหยังนี่บ่เข้าใจนะคะ ทั้งๆที่เขาก็บ่ได้เชียร์เฮาแล้ว เขาก็ไปเชียร์ทางเขาแล้ว เขาก็บ่เคยเอ่ยถึงเฮาเลยเด้ล่ะ เขาก็ดีอยู่นะคะ เขาก็บ่ได้เอ่ยของถึงเฮานะคะ คนคนนี้นะคะ เราอยู่ๆนะคะ เอ้า ทางเรา ก็เลยงงมานะคะ ก็เลยงงไปนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าพอไปแล้วนะคะ ก็เอิ้นอิหยัง นั่งเรือสองแคมน่ะ แล้วก็แล่นมานะคะ แล่นมาทางเฮาก็มาทักทายพวกเฮาคือเก่า แบบบ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะ แต่ FC เขาบางคนเขาฮู้แล้วเขาก็บ่ปากนะคะ FC เขาฮู้แล้วเขาก็บ่ปากนะคะ เขาก็บ่ทักนะคะ FC เขาก็บ่ทัก ทักเขา เขาก็บ่ทักค่ะนะคะ FC เขาฮู้แล้ว แต่ว่าพลอยทักค่ะนะคะ ในเมื่อเขามาเนาะ ในเมื่อเขามาพลอยก็ทัก ทักแล้วก็ผ่านเลย ถ้าบ่ทักแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะคะ พลอยทักแล้วพลอยก็ผ่านเลยนะคะ FC บอกว่าบางทีมาทักเขา เขาบ่ปากค่ะ เขาบ่ทัก เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ชอบคนแบบนี้นะคะ อีหยัง อยู่ทางโตนั้นแล่นไปทางพุ้น เขาว่าจั่งซั้นนะ ที่เว้าหลายกว่านี้ก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าเห็นก็เห็นนำอยู่นะคะ ก็เห็นนำอยู่ บ่ใช่ว่า FC ที่เห็นอย่างเดียว พี่พลอยก็เห็นกันนะคะ พี่พลอยก็เห็นนะ แต่ว่าโตก็เว้าบ่ได้นะคะ FC เขาเว้ามา เฮาก็อ๋อ เฮาก็เห็นค่ะนะคะ เห็นนะคะ ก็เลยบ่อยากปากนะคะ ก็เลยบ่อยากเว้านะคะ เฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะนะคะ ก็เอิ้นอีหยังนะ นั่งเรือสองแคมนะคะ แล่นไปทางพุ้นแด่ แล่นมาทางนี้แด่ มาถึงนี่ก็คำหล้านะคะ ลูกสาวหล้า คำหล้าอีหยังอยู่ตรงนี้เลย น้องหล้าอีหยังประมาณนี้นะคะ นะคะ แล้วก็แล่นไปทางพุ้นนะคะ แล่นไปทางพุ้นก็นั่นละนะคะ ค่อยเบิ่งเอาเด้อค่ะนะคะ ค่อยเบิ่งเอานะคะ สังเกตเอาเด้อค่ะ FC นะคะ สังเกตเอา เราบ่ต้องถามพี่พลอยเด้อค่ะนะคะ ว่าเป็นไผนะคะ พี่พลอยบ่บอกนะคะ ให้สังเกตเอาเด้อค่ะ FC นะคะ นี่ FC มาบอกพี่พลอยเด้อนะ พี่พลอยฮ้องอ๋อแล้วรู้แล้วนะคะ แต่ว่า FC บางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่ก็อย่าถามพี่พลอยเด้อนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆสังเกตเอาเด้อนะ คนเราน่ะนะคะ นะคะ มันมีจิตมีใจนะคะ แต่พี่พลอยบ่เอาออกดอกนะคะ พี่พลอยเอาแบบพี่พลอยเอาออกเลย พี่พลอยบ่เอาไว้เด้อค่ะนะคะ พี่พลอยเอาออกไปเลยนะคะ พี่พลอยเลิกติดตามเลย เพราะว่าพี่พลอยบ่มักคนแบบนี้นะคะ พี่พลอยเลิกติดตามไปแต่โดนแล้วนะคะ เลิกติดตามไปแต่โดนแล้วนะคะ พี่พลอยบ่เอานะคะ คนแบบนี้นะคะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ FC สวัสดีค่ะ